เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมจะพานั่งคันนี้นะ สัมภาษณ์หน่อยใช้ดีไหมไอ้เครื่องตัวนี้นะครับ อูไหนนะครับ ผมอยู่ที่อรัญญประเทศนะครับ ไป นี่นั่งกับป๋าคันนี้เลยครับ ไป เกียร์สองเหรอ ไป โอ้ นี่แค่นี้ก็ รอแล้วนี่อาฮีต้องขับแบบนี้เนาะ ไป โอ้รถห้างหรือรถอะไรนี่โอ้
เลิกหน่อยนะ
ครับป๋าโอ้อะไรเยอะแยะเลยเนี่ย โอ้สวัสดีครับ
อุปกรณ์น้ำครับผม
โอ้ ป๋าหนุ่มเสื้อลายแล้วนี่ <laughs> โอ้ แถวนี้มันเขตไหนป๋า
เขต แสนสุข
แสนสุข
อ่า
มัน อำเภออารัญบ่
อำเภออะไร
อารัญเลยใช่ไหมนี่
อารัญเลย
โอ้ นี่รถป๋าเองเลย
รถใช่
มันเป็นรถ เก่าญี่ปุ่นหรือว่ารถห้างครับนี่คันนี้
รถ ห้าง
รถห้าง
อ่า
ห้างแท้เลย
ห้างแท้เลยเพราะว่าประมูลมาจากไอ้รถขยะไงกทม
อ๋อเอ้า ประมูลจากรถขยะกทม
อ่า
เหมือน FTR คันนั้นน่ะ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
โอ
รุ่นเดียวกัน้
เป็นรถขยะ
อ่า
สภาพ ยังสวยเลยเนาะ ดูดิภายใน
ใช้4 ปีแล้ว
4 ปี
อ่า
4 ปีทำไมรถป๋ายังใหม่อยู่เลยอ่ะ
มันก็
ภายนอกนี่
อ่า
ยังใหม่อยู่เลยเนาะ
ใช้ ครับคนเดียวนะ
ขับคนเดียวเลย
อ่า ในเมือง
นี่ป่ะ นี่เกียร์อะไรครับนี่
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่ง
อ่า
ไป นี่สับสองเลยอ่ะไป <laughs> โอ้โหนี่โอ้โห โอ้โหขึ้นสองแบบอย่างนี้เลยเหรอ
อ่า ขึ้นสองได้บ่อมันไม่ลึกมาก
ครับ แต่โซนนี้นี่บ่อลึกเยอะไหม
อ่า ลึก บ่อทั้งหลายนู่นน่ะลึกแต่นี่วันนี้เขาไม่ได้วิ่ง
ครับ
อ่า
โอ้ย โอ้เป็นรถ ขยะรถห้างนะครับ
อ่า
ทนไหมปะ
ใช้ได้ทนอยู่
ทน
อืม เพราะว่ามันไม่เหมือนรถ ประกอบนอก
ครับ
คือมันเป็นยางใหญ่หมด
เป็นเครื่องเทอร์โบ
เครื่องเทอร์โบ
รหัสมันไอ 8E เหรอ
ไอ
8E ใช่ไหม
อ่า EO 8C
8C เหรอ
อ่า
อ๋อ 8C ครับนี่ดู ว้า อ๋อฟิล์มมันต้องติดอย่างนี้เหรอ
อ่า บางคนเขาก็ติดมืดเลย
อืม
อันนี้อายุมากแล้วติด มืดไม่ไหว
<laughs> ป๋าชื่ออะไร
ชื่อแอด
แอดป๋าแอดนะครับนี่ ว้างานเยอะไหมป๋า
เรื่อยๆอ่า
เรื่อยๆเลย เออ เขตนี้มันแรงเหรอป๋าเขตนี้
แรง
อืม มันต้องปลูกอ้อยไหมแรงไง
ใช่เออมันต้องปลูกอ้อย
ปลูกข้าวได้ไหม
ข้าวก็ปีนี้ก็บางคนก็ได้บางคนก็ไม่ค่อยได้
อ๋อ
เขาลือปลูกอ้อยกันเนี่ยข้างทาง
ครับ โอ้โห4 ปีมานี่นี่คันนี้นี่ปัญหา ซ่อมอะไรครับป๋ามีไหม
ไม่ได้ซ่อมอะไรเลย
ไม่ได้ซ่อมอะไรเลยเหรอ
เปลี่ยนแต่ถ่ายแต่น้ำมันเครื่อง
เออ
เปลี่ยนยาง
ถ่ายแต่น้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนยาง
เปลี่ยนยาง
อ่า
ช่วงล่างแหนบอะไรเงี้ย
ช่วงล่างแหนบไม่เคยเปลี่ยนเลย
โอ้แหนบนี่แหนบเดิมเลยเหรอ
แหนบเดิมๆอ่ะ
อ๋อ เอ๊ นี่ สไตล์การขับครับ วิ่งไกลไหมครับป๋า
ไม่ไกลหรอกนู่นแถวเสาไฟนั่นแหละแถวประปา
อ๋อ เที่ยวแพงไหมแถวนี้
มัน ก็แล้วแต่ใกล้ไกลอ่ะ
อืม
ถ้าไกลก็300 350
เฉพาะรถดำเหลือ
ถ้า ถ้า2 กิโล3 กิโลนี่ก็200 กว่าบาท
โอ้ ราคาดีอยู่นะ
อ่า
อืม ราคาได้เลยเนี่ย
เพราะว่าส่วนมากมันจะเป็นงานแบกอะ
โอ
เต็มกล่อง้เต็มกล่อง
เต็มกล่องเลย
อ่า
แถวนี้มีแต่ใส่แบบเต็มกล่อง
ใช่
ไม่ว่าจะเหมาหรือเที่ยว
มี
ใส่เท่าหมดเท่ากันหมด
มัน อันนี้งานเที่ยวเนี่ย
อืม
งานเที่ยวใส่แค่เนี้ย
ครับ ไปอีกหน่อยก็จะเป็นอะไรครับเนี่ย
เขมร
เขมรเลยเหรอ
อ่า
โอ้ไปส่งดินถึงเขมรไหมเนี่ย
ไม่ถึงแค่เลาะๆชายแดน
อืม น่าเล่นว่ะรุ่นนี้อันนี้ต่อจากอู่ไหนครับ
ต่อจากจันทคาม
จันทคาม
อ่า
ราคาเท่าไหร่ตอนนั้น
1,060,000
1,60,000
อ่า
อืม ความยาวกระบะเท่าไหร่กันเนี่ย
อันนี้มัน4 เมตร 10
4 เมตร 10
อ่า
อืม ว้าวิ่งดีว่ะ นี่6แล้ว
เกียร์หกนะ
โอ้นิ่งๆเลยครับแหม ยางพันหรือยางเก้าครับเนี่ย
ยาง100
1,100
R11
อ๋อ 11R
11R
เออ นี่ แต่ก่อนทำอะไรเนี่ย
แต่ก่อนนี้ก็ขับรถเนี่ย
อ๋อ
ขับรถสิบล้อรถตู้
ครับ อันนี้ก็ซื้อเป็นเจ้าของเจ้าของเลยอ่ะ
อันนี้เป็นของเจ้าของเลย
เออ ซื้อสดหรือว่าผ่อน
ผ่อน
ผ่อน
อ่า
หมดยังครับ
เหลืออีกปี
เหลืออีกปีหนึ่ง
อ่า
อู้เก่งเนาะ ได้ส่งทุกเดือนไหม
ส่งทุกเดือนนะ
เออสุดยอดเลยเนี่ย โทษนะป๋าส่งเดือนเท่าไหร่ครับ
ส่งเดือนละ26,000กว่าๆ
26,000
อ่า
โอ้ ส่ง26,000โอ้ หาได้ส่งมาโซนนี้นะ
ก็มันวิ่งงานไม่ค่อยได้หยุดอ่ะ
เออสุดยอดเลยนะ
วิ่งเรื่อย
โอ้ อันนี้เข้าด่านแล้วครับเนี่ย
ๆเนี่ยเข้าด่านไปเขมร
นี่นะ
อ่า
อ๋อรถอันนี้รถมาจากเขมรใช่ไหมนั่น
ใช่ใช่ใช่ ไอ้พวกนี้กำลังจะเข้าไอ้พวกนั้นออกเออไอ้พวกออกนู่นพวกออกหันหัวมันนู่น
อ๋อนี่กำลังจะเข้า โอ้เขาไปเอาอะไรมาเนี่ย
พวกนี้ส่งของเข้าเขมร
โอ้ส่งของเข้าเขมร
อ่า
อู้สุดยอดเลยป๋า ส่ง26,000
มันจะ ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะแย่หน่อย
อื
3 เดือน
ม ครับ วันนี้ไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ก็เข้าอรัญ
เข้าร้านเลย
เออ
แต่โซนนี้เที่ยว ราคาก็ได้อยู่
ยังพอได้อยู่
อืม ขับเองด้วยมันก็เหลือพอ
ทางเขาก็ไม่เหลือหรอก
มีแต่ขับกันเอง
อ่า
อย่างคันนี้กับ FTR ของเสียเบียร์นี่คันไหนกินน้ำมันกว่าครับ
น่าจะพอๆกัน
พอๆกัน
อ่า
ของ เสียเบียร์นี่เป็น 6HK
อ่า
พอๆกัน ไม่ต่างกันเท่าไหร่
ใช่
บางคนก็ว่าฮีโน่กินกว่า
อืม
ขึ้นอยู่กับเท้าเราเนาะ
มันอยู่กับเท้าเรานี่
เออ
ถ้าเหยียบมากก็กินมาก
<laughs> เออ
แต่ส่วนมากมันก็ไม่กินเท่าไหร่หรอกวันหนึ่งก็
1,000ไหมหรือว่าเกิน
ประมาณ1,500 2,000ถ้าวิ่งไกลๆก็วันละ2,000
1,500 อืม โอ้โซนนี้เศรษฐกิจเขาหลักๆเขาทำอะไรครับ
แล้วก็ทำนาทำสวน
อืม อย่างป่านี่ทำอะไรบ้างนี่นอกจากขับรถนี่
ทำนา
ทำนา
อ่า
เอ้ยน่าเล่นนะครับรุ่นนี้ มันเป็นปั๊มสายใช่ไหม หรือว่า
ไอ้ความมันเร็ว
คอมมอนเร็วเหรอ
ปั๊มไฟฟ้า
ปั๊มไฟฟ้า
อ่า
อืมทำอะไรมามั่งนี่เครื่องพวกอะไรนี่เรือเดิมหมดเลย
เดิมๆได้แต่แมป
เดิมๆหมดเลย แมปเหรอ
ปั๊มหน่อย
แมปปั๊ม
อ่าถ้าไม่แมปมันขึ้นบ่อไม่ไหว
อ๋อ
ตัด
มันตัดไปเลย
มา อ่า ขึ้นบ่อไม่
อืมอันนี้เฟืองเดิมอะไรเดิมหมดเลย
มีแรงอ่ะ เดิมๆหมด
เออ นี่คือหมู่บ้านใช่ไหมครับเนี่ย
อ่า
ทีมงานเยอะไหมป๋าโซนนี้
เยอะเยอะช่วงนี้เยอะ
เนี่ย
แต่ตอนนี้มันแยกกันวิ่งอ่ะ
อืม แต่รถสภาพสวยอะ รุ่นนี้น่าเล่นนะผมชอบนะ212ครับ อันนี้ก็นอนบ้านเลย
นอนบ้าน
ไม่เคยนอนวอใช่ไหมนี่
อ่ะไม่เคย พอเย็นก็เข้าบ้าน
อืม เย็นก็เข้าบ้านเช้าก็มาทำงานเออแจ๋วอ่ะ
อ่า ใช่
นี่เหรอ
อ่า
นี่ทีที นี่ ไม่เห็นมียางแปดเลยเนาะแถวนี้เนาะ มีแต่ยางใหญ่เลยอ่ะ
ไม่มียาง น้อยน้อยยางแปดน้อย
อืม
ถ้ายางแปด มันใส่แบกแบบนี้ไม่ได้หรอก
อืม
แล้วก็ วิ่งลงท้องนาแหละมันลำบาก
อืม
มันติดมันเตี้ยนะ
เตี้ย
อืม
ต้องเล่นใหญ่เนาะ
อืม ส่วนมากมีแต่
มีแต่รุ่นนี้เลยก้าวขึ้น
มีแต่ ก้าวขึ้น
ก้าว อืม
นี่สแกนแมคโคร
ไหนเนี่ย
เนี่ย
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 ยืนแจกตั๋วเนี่ยนะ
อ่า
เออ ทีมงานอะไรครับเนี่ย เต็มแล้วเหรอเนี่ย
อันนี้ก็เททับท่อเฉย
อ๋อ นี่ถอยครับกำลังถอยเทครับ นี่โอ้เบรกดีมากเลย เบรกมือ กี่เที่ยวแล้ววันนี้
ยังไม่ได้รับเลย น่าจะประมาณ
10แล้วมั้ง
20 กว่าเที่ยวละ
ฮะ
20 กว่าละ
20 กว่า
ฮะ
ครับ นั่นน่ะเท่าแก่ไหมครู
เออเนี่ยแกไม่ขอ
อ๋อ ผู้หญิงเหรอเท่าแก่ไหมครู
ใช่
ไม่ธรรมดาไป <laughs> สุดยอดเลย โอ้เสียเบียร์ตามมาติดๆไหน ไป อ๋อ สวัสดีครับ แรง <laughs> เอเหมือนตันไหมนี่ตันไหม
ไม่ตันอ่ะ
ไม่ตัน
อืม
อุ้ย โทษนะฝาเท่าไหร่นะเที่ยวเท่าไหร่นะตรงนี้
ตรงนี้เนี่ยนะ ตรงนี้มัน น่าจะ250ประมาณ
25
อ่า
25ตอนนี้20เที่ยวแล้ว
20กว่าเที่ยวละ
ปาด ปาโทถึงว่าเลย
<laughs>
26,000นี่ง่ายๆเลยนะ
อ่า
โอ้ย มันส่งเท่ารถห้างเลย หรือว่าส่งระยะสั้น
ส่ง5 ปี
นี่ ไปอีกไม่กี่กิโลก็เขมรแล้วครับนี่
3 กิโลอ่ะเขมร
3 กิโลเป็นเขมรเลย
อ่า ไอ้ที่เขากำลังสร้างเนี่ยด่านตมน่ะ
โอ้ เอาละครับเราเดินทางมาถึงบ่อดินแล้วนะครับ ทีมงานนี้ผู้หญิงเป็นเจ้าของนะแม่เก่งมากเลยนะ
อ่าใช่
ป๋าเอสขอบคุณป๋าเอสมากเลยนะ
ครับผม
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะป๋า
ครับ
โอ้ นี่ครับรถแกไม่เคยได้ซ่อมเลยนะคันนี้ แล้วรายได้ของแกต่อวันนะ วันละ 3,000 อ่ะ เนี่ยคันนี้ สุดยอดเลย โคตรเหลือ สวัสดีครับ โอ้ เอาเงินมาแบ่งกันใช้หน่อยครับ <laughs> เออไปจี้ตูดแกติดเลยเหรอ
รถแกแรงเนาะ
<laughs> รถแกแรงเหรอ เออ ยอดเลย กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เที่ยวละ 23
เจอกันใหม่ครับ